สังสินชัยช่วงที่เราหัดกันอยู่นี้นะครับ อ่า มันจะมีอยู่สามวรรคนะครับ ให้เด็กๆหัดวรรคแรกกันอยู่เนาะ อ่า แล้วก็จะมีวรรคที่สอง แล้วก็วรรคสุดท้ายจะเป็นวรรคสังสินชัยที่เป็น อ่าลำเพลินนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆฝึกไปนะครับ อ่า เดี๋ยวจะเล่นวรรคแรกนะครับ และวรรคแรกให้ฟัง อ่า ทีมฟังนะ อ่า วรรคแรกจะเล่นประมาณนี้นะ เดี๋ยว อ่า เพลงที่ให้ไปก็ไปซ้อม
เปิดสอง
อ่า เปิดซ้อม จะเล่นวรรคแรกให้ฟังนะครับ วรรคแรกก็จะประมาณนี้เนาะ อ่ะ อันนี้จะเป็นวรรคแรกนะครับ เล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 ซอน
เลยบอกว่าให้ลงไปหาลาวโลดอยู่ทง
ลาทีลาซอนลาทีซอนลา อ่ะ ต่อไป มีซอนลา ซอนลาโดลาซอนมีซอนลา โด อ่า เอาใหม่ มีซอนลา ซอนลาโดลาซอนมีซอนลา โด อ่ะ ทีนี้ลองเล่นอะไรติดกันนะ มีซอนลา ซอนลาโดลาซอนมีซอนลาโด ซอนลาซอนมีซอนลาดิ เอาใหม่ ฟัง ฟังดีๆ ใช้หูฟัง มีซอนลา
ที่อื่นเก็บบักนาวแล้วล่ะบ่
ซอนลาโดลาซอนมีซอนลา
ก็แล้วล่ะบ่
บ่สองมื้อสามมื้อพุ่นบ่
โด
ปกติเราเก็บสองมื้อเลย
เต็มรถหนึ่งมื้อนั่นแหละ
อ่ะทีนี้ลองเล่นติดกัน
เมื่อวาน
มีซอนลา
เออว่านก่อน
ว่าได้หาพันว่าซั่นแล้วว่า
ซอนลาโดลาซอนมีซอนลาโด
หลายเดือนเนาะหลายอยู่แล้วเล่า บานม่วนอันนั้นเป็นจังไดบานม่วนปลูกไปแล้ว
เอ้าเราก็เฮ็ด
อ่ะ ต่อไป
ต่อ
มีซอนลา
บ่ คือว่าให้คนไปกลเอาต้นมัน
ที่แรกสิให้คนไปกวนเอาต้นน่ะแต่ป๋อมก็ไปอุ้มเอาไปสักสิบต้นล่ะเอาไปเอามาไปจ้างเขาตัดหญ้าแล้วเห็นมันดีละมั้ง
ซอนลาโดลาซอนมีเรมี ลาซอนมีลา
เดี๋ยวว่าเฮาไปเอาเฮาถามตะกองว่าบอกเขาว่าไปเอาเปียงของยายอื่นแล้วสิโละถิ่มไถถิ่มว่าซั่น
ลาซอนมีเร มี
หมู่แล้วว่าเอ้าปลูกมาเอากระดอกกระเดียอันนี้ก็ใหญ่แล้วสิไปโลเฮ็ดหยังว่า
เรมีซอนมีซอนลา
ก็เลยถามเล่าว่าจะ
เจ้าของเฮ็ดบ่ทัน
เรมีซอนมีซอนลา
สิโละถิ่มอยู่บ่ยายอึ่งบักนาวต้นทั้งนั้นให้คนไปเอาเออว่าซั่นตะทุนสิไถถิ่มว่าซั่นไปเอาโลดว่าซั่นเฮาก็บ่ไปเอา
โดลาโดเลโดเลมีซอน
มันว่าโอ้เดี๋ยวจังสิไปเอาดอกมือนั่นกับมือนี้มืออังคาร
อ่าต่อไปท่อนนี้แล้วนะโด โดลาโดเรมี
ดีแล้วว่าสั่นของแม่ว่าจะเอาต้น
ลามีซอนโดเรมีซอนเร
แซมเอาโหลดว่าสั่นบ่ล่มดอกบานสั่นโอ้ยเกือบบ่ได้เอา
มันก็ดีมันปลูกไว้นะมันก็ดีเนาะ
อ่า เล โดมิเล
หนูถ้าว่าอืม
เลโดมิเล
ว่าบอก บาพี่บ้าไปหาส่วนผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดบอก
เล โดลาซอนลา
พวกหนูไปนั่นเอาบำรุงเอาจนนั่นเบิดแล้ว
เลโดมิเล
กูก็แล้วแต่มือ
เล
โอ้
โดมิเล
ยผิดกันแปรตายตัวนั้นโทกัน
โลกก็ผู้ใดอะ
หนูโทก็จะทุน
เอาใหม่ เล โดมิเล
ศูนย์เว้ยเนาะ
เลโดลาซอนลา
ลงไว้
พ่อเขาลงทุนหลาย
อ่าต่อไป
ลงทุนหลายเอายายแป้งพ่อเป็นล้านหลัก
ลาซอนมีลา
เออแล้ว
ล้าน
บ้าน
บัดได้มันก็ได้หลักล้านเนาะ
อ่าอีกรอบหนึ่งลาซอนมีลา
เออมันอยู่ก็อยู่เขาเจ้าอยู่น้ำอยู่น้ำยานำหนาว
เว้ย ยานี่แน่นอนเลยล่ะ
ลาซอนมีลา ลาซอนมีเรมี มี ลาซอนมีลา
เขาเยี่ยหมอนี่กินบักหลายต้น
หน้าก็
ลาซอนมีเร
ทุเรียนบอก
เออ
มี
โพ ต้นมะนาวขึ้นมาแล้ว
นี่กำลังโพเหรอเด้นี่โพเหรอ รวมหัวยืนมือ
เรมีซอนมีซอนล
พุ่นละจะล็อก โพได้สอง
โอ้ย
า
ปีกว่าแล้วเนาะ
สิได้กินหน่วยละตัวนั้น
ซอนมีซอนลา
สองปีกว่าแล้วเด้
อืม
นี่ละฮอดเรียน
ไม่ใช่
ฮอดเขาพรรษานี่ละสามปีเลย
ฟังฟังเสียงดิ เรมีซอนมีซอนลา ลา
ด้านหลังสี่ปีมันสิเริ่มเป็นปีออกดอก
เรมีซอนมี ซอนลา
สี่ปีถึงห้าปี
อ่าเอาใหม่
อืม
เรมีซอนมีซอนลา
ออกดอก ต้นสมบูรณ์อยู่ต้นงามอยู่
อืม
โดลาโดเล
มันไปปลูกหม้องอื่นบ่ได้หรอก ปลูกหม้อง
โดลาลา
ยายแอมเขาจะไปรดน้ำให้
ฟังเสียง ลา เสียงต่ำ โดลาโดเร
โอ้ยเก็บไปมากมาก
โดเรมีซอน อ่า ต่อไป โดลาโดเรมี
แล้วก็รู้มือใด
ไปยังหัวเว้ย
โดลาโดเรมี
ไผสิบ่ว่างเนาะ